โอ้วันนี้เกินวันนี้เราไปเจออะไรเนี่ย เขาบอกว่าไปทำงานที่ โอ้โหไปทำงานเป็นยามเฝ้า เอิ่มเขาวงกตโรงแรมเหรอ อุ้ย เราสนใจงานนี้ว่ะ จะทำดีไหมนะ อุ้ยแต่ก็อยากทำอยู่นะ โอ้โห เขาบอกโอเค งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวออกไปก่อนคน เดี๋ยวขอขึ้นรถก่อน จึ๊บจึ๊บ จอดรถตรงนี้นะทุกคน เดี๋ยวเราเดินไปดูก่อนนะ โอเคเขาจะมีกด อุ้ยนั่นมันใช่ตู้ขนมไหมนะ นี่ไงทุกคนมีตู้ขนมด้วยโอเคเดี๋ยวเปิดประตูก่อน เข้าไป โอเคทุกคนเราเข้ามาแล้วนะ มันมันมีกฎอยู่วางอยู่ตรงนี้งั้นเดี๋ยวเราเขาบอกโรงแรมเดี๋ยวไปดูก่อน อุ้ย อุ้ย เดี๋ยวเขาบอกว่าให้ไปเปลี่ยนชุดก่อนโอเคไปเปลี่ยนชุดกันนะอุ้ย
It's the motherfucking D O double G.
โอ้
Snoop Dogg.
เราเฉย
You know I'm mobbing with the D R E.
สี เขียวสีสีไฟตรงนี้ ด้วย
Yeah, yeah, yeah.
เอ้ย เดี๋ยวได้แล้วทุกคนนะ อ่าแล้วเราไปอ่านกฎก่อน ข้อที่หนึ่ง หากเจอชายคนหนึ่งเข้ามา ให้ให้คุณ หลบเขาข้างในห้องนี้ ถ้าเขาเข้ามาคุณต้องหลบ กฎข้อที่สอง คุณต้องไปที่ตู้ขนม เพื่อไปซื้อของ แต่ตอนคุณไปซื้อของ คุณระวังตัวไว้ให้ดีด้วย โอเคกฎข้อที่สาม ถ้าหากว่าตอนที่คุณกำลังเล่นคอมอยู่ และไฟดับให้คุณรีบ แอบ ทันที และกฎข้อที่สี่ข้อสุดท้าย ให้ ถ้าคุณเจอ เอิ่มกล่องปริศนาเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ถ้า คุณ คุณห้ามนอนเด็ดขาดถ้าคุณนอน คุณอาจวันนี้คุณอาจจะไม่รอด โอเคกฎข้อตามนั้นนะ กฎข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าถ้าเจอชาย แปลกๆให้ให้หาที่หลบ อ้าว คน ดีนะรีบหลบไปยังวะ อุ้ยงั้นเดี๋ยวผมจะเล่นโทรศัพท์ไปก่อนนะ โอเคผมจะพวกดูเฟซ TikTok อยู่ดูเล่นเกมไปบ้าง มาทุกคน ตอนตอนนี้หนึ่งทุ่มแล้วว่ะ อุ้ยไปยังวะอุ้ยอ่านกฎก่อน กฎข้อที่สองให้คุณไป เอิ่มไอ้นั่น อะไรวะ อ๋อซื้อของซื้อของ เฮ้ยแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอเปิดประตูก่อน ออกมาแล้ว ขนมขนมเอาเป็นเลห่อหนึ่ง น้ำพก โอเค วันนี้ไม่อยากเข้าตรงนี้วะเข้าตรงหน้าต่างแล้วกัน คอมคอม กฎข้อที่สาม เขาบอกว่าให้คุณอย่านอนเถอะ ข้อสุดท้ายเหรอ เอิ่มไอ้นั่นอะไรนะ ถ้าคุณออกไปทิ้งขยะให้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อาชีพจะเสร็จแล้ว งั้นก็ ขอจบไปเป็นเพียงเท่านี้นะทุกคน เรามาถ่าย